สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ต้อม นี่แม่ แม่ข่อยแล้วมาถามบ้าน เราคนหลายบันไดประสัน เดี๋ยวเราเป็นธุระให้ เออ
สาวคนสิขึ้นบ้านไหมจะว่าแม่ว่าเราหลายอยู่บ่เราแล้วคันว่าเราซ้ำนั่นก็เราแล้วแต่อยู่วัดตำบลพยาการแล้วก็บอกอยู่
อืม เออ เราซ้ำผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาล่ะ
ก็สิเราเออ ก็สิซ้ำนี้ทางเฮ็ดวิธีขึ้นเฮาก็ซื้อมือที่แปดเฮาก็จังสิเลี้ยง
แม่มันที่แปดให้เลี้ยงแขก
แต่ว่าเอาพามาแม่นบ่ยักองค์
ห้าองค์
เมื่อที่เจ็ดนั่นบ่
จ้ะห้าองค์ เอาพาหาองค์จ้าเพราะว่า อัน เฮาเฮ็ดอันใดซ้ำใดก็ดีเบิดพี่น้องบ่จำเป็นต้องว่าเป็นเจ็ดองค์เก้าองค์ก็คือว่าเฮาจัดหม่องนั่งน่ะพอดีพอดีแบบว่าจัดหม่องนั่งพระห้าองค์พอดีจังซี่นะ
แม่น หางก็ได้เพราะว่าเป็น เอาซ้ำได้ก็ได้
อืมมาที่นี่ก็ ก็เป็นพิธีขึ้นในมื้อเช้า แล้วก็เลี้ยงพระเพล ช่วงเช้าก็สิมีการแสดงของทีมงานเป็นหยังบายศรีสู่ขวัญอีหยังก็ว่ากันไป
อืม
อันนี้เฮากางเต็นท์ไว้ก็เพื่อแบบ เฮากางโต๊ะให้ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งกินแบบสำบายสำบายจังซี่นะบ่ต้องไปปูสาดนั่ง กินให้มันยากเพราะว่า โต๊ะเฮาก็ตั้งไว้แล้วอืมเตรียมเนื้อย่างเนื้อกิน เนื้อย่างเนื้อกินก็สิมีอัน เลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ทีมงานเฮานี่ล่ะ แล้วก็เลี้ยงพระ หลังจากนั้นก็ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยบ่ได้มีหยัง แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยสิไปแจกขนมให้เด็กน้อยอยู่ อ่าที่อยากว่าสิไปวันที่เจ็ดย่านยากนะ
อืมก็สิยากอยู่
ย่านมันชุกละหุกหาแขกไปไทยมาเขารับแขกรับหยัง ก็เลยสิไปแจกกันขนมแพ็กไว้แล้วเรียบร้อยให้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนเพราะว่าเขาก็เฮ็ดซุปีตะกี้แม่ยายเทพแล้วก็พาเฮ็ดประจำ ตอนบ้านเกิดนี้ลือกับไปว่าแม่นบ่แม่
อืม
นั่นนี่ลือกับไป
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ล่ะ
แต่แต่ว่าเฮ็ดไปเจ็ดสิบกว่าอยู่เฮ็ดเพื่อไว้ ทีมงานกะทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ช่วยเหลือกันอ่าครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นี่เบิ่งอีนั่นเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมัน
ช่องบอสแพลวค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่คือจะปล่อยน้ำพักแห่แม่
ปล่อยน้ำคือหน้านอนกำลังเสร็จกำลังเสร็จแล้วจากนี้กับสิพาลูกไปขัดทั้งทั้งหลังคนนี้ ทั้งหลังกับโจ๊กกระปุก
มาค่ะ พื้นที่ตรงข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็ไปหาสระว่ายน้ำนะคะนำทีมคุณแม่นิลุยชาแนลจ้า
ให้ยับให้ยับโอ้ยคือดึงมามา
ไฟยางเด้อแม่
นั่นแม่พี่แกงกูบอก ปวดมากเลย
อ๋อโหหนักมันจะไอ้
แม่มันไหลลงมา
แม่มันมีหมองใดอันนี้
กวนมาเลยมีทางไหลลงอยู่ทั้งฝุ่น ปุ๋ยผ้าขึ้นไปลอยเหรียญน้ำ
จะหลินน่ะเงี้ยนะ
นี่ไงสระว่ายน้ำอีแม็ก
น้ำบ้านอย่างนี้
หมุยมึงมาบังแม่
เอาเขาคือว่าบ้านนี่น้ำ
มึงมาบังสักก่อน
แต่ยังไม่ได้บำบัด
พ่อก็ลงไปบำบัดน้ำสิล่ะ
ลงไปให้กระเทือนไปบำบัดน้ำ
จะมาบำบัดยังนี้อยู่ลุกไปกระน้ำเสียเบิดค่ะ
นี่สีบะมี่อ่ะ
เล่นได้ไหมบอด
นี่ไม่ได้
อ๋อเป็นคอลินเข้ม
ใช่ถ้าวันเกิดบ้านมาเล่นเลยเชิญมาเต็มเชิญมาเล่นเลย
เลย
วันที่เจ็ดแล้วเหรอ วันที่เจ็ดตอนเย็นเราไม่มีอะไรทำเราขึ้นบ้านไปเราก็เล่นน้ำเลยค่ะ
ได้ไม่เดือดเล่นละ
น้ำล้น
มันไหลไปตรงไหนเจ๊นี่
ข้างในก็ลงลงลงไง ขนาดคอน
อ๋อ ข้องนั่นข้องนั่นเอิญเอิญ
แต่ว่าหลังบ้านนี่แปลเป็นห้องนี้
ที่แรกนึกว่าห้องเก็บของ
ไผ่ไผ่ปิดน้
ป้าอุ๊ดป้าอุ๊ดไม่ใช่มันพับ
ป้องรุดป้อง
แบบว่าพวกออกกำลังกายฟิตเนสแบบเหมือนเรากินดื่มเยอะอะไรอย่างนี้เราก็มาอบมาให้ร่างกายมันแบบ
ำสั่งมาจากเมืองนอกนะคะ
อ๋อเออ
เดี๋ยวให้อบ
ห้องนี้เห็นในทวิตอยู่
ใช่
อบแล้วก็ไปเล่นน้ำแล้วก็
โอ๊ย อีแพรรี่โลกจิต
สารพิษออก
อีแพรรี่เห็นแต่ในทวีต
ไม่อันนี้อบให้ถอดกางเกงนะเข้าไปนะผู้ชายอะไรคน
ก็ได้เลยในทวิตเห็นอยู่ผู้ชายสองคนอยู่ข้างในอ่ะ สองคน เขาร้องคาราโอเกะอยู่ในห้องน้ำ
พี่หญิงไปเปิดไฟให้หน่อยไฟตรงนี้
อยู่ตรงไหนคะบอส
นี่แหละทางขึ้นบ้านไฟตรง
ที่ดินเต็มอยู่ ก็นั่น
เต้าแก้มนะคะพี่โนตี้นะคะ ทุกคนคนละใหม่คนละมือพี่น้องพัดบ้านบอดนะคะพื้นบ้านอยู่ตรงข้างหน้านะคะตรงนี้ก็จะไว้รับแขกนะคะให้บ้านจะบอดเพิ่นจะลงโต๊ะไว้พี่น้อง ลงโต๊ะกลางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มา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 เข้ามาเลย ไปกันเด้อคุณมาคุณ
เศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
เทศบาลต้องเทศบาลต้องกล่าวขอบคุณไหมนี่ ไม่ขอบไม่ขอบไม่ขอบเลย โอ้ มันไม่เอาให้นะเนี่ยมันไม่จะให้เนี่ย พอหลังว่าล้างไม่มันแบบ เนี่ยมันมันออกไม่เลยมันไม่
อะไรนะ ใครน่ะ
แต่ห้ามเดินนะห้ามเดินนะ ใคร
ใคร
อุ้ยใครอ่ะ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 
เขาตื่นมา
ทำอะไรกันนะแม่พนักแม่ทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งนี่ลุยว่ายน้ำเด้อพี่น้องมืออื่นมือฮื้อสิว่ายน้ำให้เบิ่งนะคะ โอเคนะคะ
พี่น้องคะเมื่อกี้เขาย่างอ้อมหาลูก ลูกย่างมาทางหนึงข่อยอ้อมไปทางหนึงเลยบ่เห็นกัน
อยากปลาปัวแล้วก็
มีสาน้ำข่อยก็ย่าน ย่านนาริตาจัง
ไม่ได้กินมันแห้งกันเดียว
นาริตาจัง ไปไหนมาคะ
มันแตกเลยนะ
ไปเฝ้าคาเฟ่เหรอ
คันดึงไปน่ะดึงไปเสียขึ้นบางรายหรือมันแพง
ค่ะน้องเจ้านี่ม่วนก็มู โอเคค่ะ ม่วนค่ะบอก ม่วนค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยว มื้อแรกนี่ก็จะ จัดแจงห้องที่อยู่ทั้งบ้านจัดความระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าญาติของอ่าทั้งทั้งคุณย่าทั้งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเพิ่นจะมาฮอดมื้ออื่นเตรียมห้องเตรียมหยังไว้เพิ่นพักเพิ่นนอนพี่น้องคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวใกล้จะถึงวันขึ้นบ้านใหม่กันแล้วนะจ๊ะโอเคสวัสดีค่ะ